สวัสดีครับ ผมนายวรวิช ลาสิทธิ์ วันนี้นะครับเรามาเยี่ยมชมกับโรงเรียนที่ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นระดับตำบลนะครับ ระดับอำเภอนะครับ นั่นก็คือโรงเรียนบ้านกล้วยวิทยา จะเป็นเช่นไรนะครับ สภาพแวดล้อมรอบๆโรงเรียนจะเป็นเช่นไร ตามไปชมกันเลยครับผม โรงเรียนบ้านกล้วยวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขต1ตั้งอยู่ที่บ้านกล้วย หมู่ที่ 4 ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันโรงเรียนบ้านกล้วยวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปรัชญาของโรงเรียนก็คือ วิริเยน สุขมะจะเจติ ความภาคเพียรนำสุขมาให้ สีประจำโรงเรียนคือ สีแดง ขาว สีแดงมีความหมายว่า ความเป็นผู้นำ สีขาวมีความหมายถึงกริยามารยาทที่เรียบร้อย นายสมบูรณ์เศรษฐจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกล้วยวิทยา พร้อมด้วยคณะครูจำนวน 18 คน พร้อมที่จะพัฒนานักเรียนทุกคนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ ด้วยเทคโนโลยี การส่งเสริมการมีส่วนร่วม และมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมไปด้วยทักษะชีวิต ทักษะการคิด การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงามทำให้นักเรียนกลายเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมสืบไปสำหรับวันนี้กับผมนายวรวิช ลาสิทธิ์ขอบคุณและสวัสดีครับ